มองนี่พี่น้องบ่ไฟเข้าใหม่กอแทบทั้งเบิดเลยเด้อครับนี่หน่อเขากำลังขึ้นงามๆเลยครับ
อุ้ยทั้งผีแม่
พี่แม่
กำลังแทงขึ้นแซวสะเลย
พี่นะ นี่
ปูนทางในอะน้องเห็นบ่พูด
ทางในครับพี่น้องสร้างลางอยู่ ก็ยังเหลือด้วยพี่น้อง
น้อง
เอา
ขาว
มีด ก็ถือว่ามาบ่เสียเที่ยวเด้อครับมื้อนี้ กำลัง
หน่อขาว
งาม ซ้ำหน่อไม้ฝรั่งเลย
ว้า
นี่ แล้วเขาสิแนมเห็นแต่หน่อไม้พี่น้องงามๆเลย
เอาไงนะ
อุ้ยถ้าเขาบ่มาเอาไปก่อนนี่อุ้ยพี่น้องงาม
กำลังสร้างเลยแหละ
สิลังสร้างเลยเลยนี่ ปาดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องนะครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้เจอกันท่ามกลางแสงแดดพี่น้องกลับมาบุรีรัมย์มาเด้อครับ
จ้า
มื้อนี้เฮามาเลาะป่านี่พี่น้องเป็นป่ายูคานะครับผมเป็นแถวเขตอำเภอสตึกเนาะตำบลท่าม่วง เห็ดบ่คัดออกเด้อพี่น้องได้ยินแต่เขาว่าเนาะ
จ้าเฮ็ดเพิงโคมค่ะมารอเฮ็ดเพิงโคมเนาะ
เขาว่าเห็ดเผิ่งขมกำลังจีเขาว่านะบ่เห็นกระตาแต่ขอก็เลยมาล่อเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
จ้า จ้า <laughs> กะบ่ออก <laughs> บ่มีค่ะยังบ่ทันออกเนาะค่ะ
ก็บ่มีเนาะบ่มีบ่ออก ครับผม
ก็เลยสิ มาเห็นหน่อใหม่ค่ะ
แม่นครับเพราะว่าแถวนี้เขาสิมีป่าหน่อไม้นำเนาะมีป่าไผ่
ป่าไผ่จ้า
แล้วก็
บัดนี้พอดีมาเห็น ป่าไผ่เพิ่นไฟใหม่พี่น้องก็มาพ้อหน่อเนาะ
ครับผม แม่นครับ
แหนงเขากำลังงามๆเลยค่ะกำลังขึ้นจ้ะ
มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดกับหน่อไม้แล้วเนาะมื้อนี้ซาจิม
จ้ะได้หน่อใหม่ไปแกงใส่เห็ดเฮาไอ้ที่หามาแต่
ครับผม
อุบลเนาะ
ครับ
จ้ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจ
จ้ะ ค่ะ
ขอบคุณที่กดติดตามเจ้าไห้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับผมไปพี่น้องลุยกันครับ นี่ก็ใหม่ ไผ่ไฟใหม่ได้พี่น้องแต่ว่าเป็นหนาม
กำลัง
ส่งมีหลายเลยนี่
ออกแหนงเต็มเลยมึงว่ะกำลังสร้างอยู่ค่ะ
ออกแหนง
เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ออกแล้ว
เดี๋ยว จัดการกับแหนงหน่อไม้น้ำก่อน น้ำคือคักขึ้นเนี่ยแต่บานแหนงกำลังขึ้นเด้อครับผมนี่แหนงน้อยๆตัวนี้น้อยๆเด้อครับ พี่ทั้งพี่ยังเอาได้เนาะ นี่แหนงนี่กำลังงามๆเลย
จ้ะ โอ้นี่ซ้ำนิ้วมือกำลังงามเลยจ้ะ
นี่สามีพอดี
มีหลายอยู่ เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง <laughs> นี่ กำลังพอดีเด้อครับผม เสียมก็บ่ได้เอามาเด้อครับเพราะว่าบ่ได้เตรียมพร้อมมาหาหน่อไม้เนาะ
จ้ะ
สิมาเอาเห็ด แต่เห็ดนี่เดี๋ยวก็ออกครับผมเพราะว่าเขาก็ออกเขาทุกปีอยู่แล้ว
เขาสูงแห้งเนาะ นี่หน่อเขากำลังขึ้น
สูง กำลังขึ้น
กำลังดันขึ้น
นี่แหละนี่ เอาค่อนข้างลำบากจังหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาเป็นหนามครับผม
เหลือเอาแต่แหนงใหญ่ๆ
จะแหนงกำลังแบบพอดีโอ้ยหลายหักแหนงไหม
แหนงอ่อนๆเลย
หลายแห่ง
นี่ค่ะ ไปปอกแกง
นี่ ปอกแกง ปอกแล้วก็ทุบ แกงใส่เห็ดเผิ่งขาลายเนาะ พี่น้องแหนงหักมาตะกี้นี่ครับ มันยาวโหดบ่ไม่ตัดออกเอา
บ่ เดี๋ยวเข้าหักออกเลย
หักออก
เพราะว่าเขาต้องไปเอาบอลอ่อนๆเขาตัดเอา
แม่นครับ
ปอกตัดเอา
ตรงนี้ อุ้ย แต่เห็นแต่ตัวต่ำตัวสูงบ่เห็น <laughs> ถ้าตัวใดไฟใหม่มีแน่นอนแหละ เอามีดดิ ปาดเอาเป็นมีดน้ำมือ
มันปาดอะไรตัว อ่ะ พูนทองผุนก็มีมาสินี่หนอสำนีเนาะงามเนาะ
เนาะกำลังงามเลย
หนอยาวๆเลย
ถ่ายไกลๆบ่ได้เด้อพี่น้องเขาบ่ได้เด้อครับผม
ค่าน้ำ
ฟ้าเขาเป็นน้ำ
ไผ่น้ำเนาะ ไผ่ปลาแท้ค่ะ
นี่เสียงไผ่หาอาหาร <laughs> บ่มีหยังสิได้มาง่ายๆเด้อครับ บ่คือไปย่างในโลตัสเด้
ลดลงไปข้างล่าง
ตกดิ
หาจากธรรมชาติพูดเลย นอซ้ำนิ้วมือนี่ค่ะพี่น้อง
แถวนี้ห้อยงัวมากินก่อนเด้อพี่น้อง
มึงห้อยงัวเขาแทะ
<laughs> ห้อยงัวแม่น
หวานดิ
ถ้าขึ้นนอก็สิงามน้องสีเนาะนี่แหม
แต่ห้อยเขาหักเลย
ไม่ไฟไหม
อุ้ยนี่ดี
ไอ้
นี่นอใหญ่เขานี่
ดิ
พูด ขาวๆเขาจะเข้าไปจังได
งามๆเลยเดี๋ยว เทิงห้อยงัวกินเทิงห้อยเขาหักไปเนาะ
แม่นค่ะ
เห็นไหมอุ้ยนี่เห็นบ่กำลังโผล่ขึ้นงามๆเลย
ข้างหลังขาว สีขาวเผือก เสียมกับอะไรเอามาเด้อพี่น้องเอ้ยเอามีดไปเคลียร์เอาเนาะ
ไม้ไผ่ คือน้ำไฟใหม่นี่งามเนาะ
งาม
เขาสิแนมเห็นแต่หน่อใหม่พี่น้องงามๆเลย
เอาง่ายนะ
อุ้ยถ้าเขาบ่มาเอาไปก่อนนี่อุ้ยพี่น้องงาม
กำลังสร้างเลยแหละ
สิล้างซางเลยเลยนี่ พี่นอนนี่มึงพี่น้องมันกำลัง โผล่ขึ้นขาจุนพูนอยู่
นี่ขาวดีแท้
อีกมือสองมืออาจจะโผล่ขึ้นมาอีกเลยเนาะ
ผู้ใหญ่ไว้เพราะว่าเขาถือฝนค่ะ
พี่น้องงามๆเลยครับ อันนี้ปาดเลย นี่ขาจุดพูนพี่น้อง พูดนะ
แหนงมัน ทางนั้นห้อยเขาหักกันบ่
แม่นห้อยเขาหักแล้ว ตัวนี้กำลังขึ้นเด้อครับผม
กำลังแทงเต็มเลยค่ะ
จะเป็นงามเนาะ
นี่ หมู่นี่สิใหญ่
เบิ่งพี่น้องกำลังแทงอีกมือสองมือเขาเอาอีกเลยนี่
เนาะ อู้งามค่ะ
ทางในนี่
กำลังอ่อนเลย
เดี๋ยวว่าเป็นขี้เถ้าดำๆแล้วก็เป็นหน่อไม้ขึ้นเนาะงามเนาะ
ตัวนี้มีแต่แหนงเลย
บ่มีแหนงบ่มีหน่อเนาะ ถ้ามีหน่อขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นหน่อนี่
แม่น เขากำลังถืกฝนเอง
อันนี้ข้างล่าง
ไหน อุ้ย ห้อยเขาหัก
อันนี้ห้อยเขาหักครับนี่
นี่เห็นบ่
เออ
อ๋อ บ่แม่น
โอ้ เขาขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้
พี่ดีเห็นบ่นั่น ดีมือเข้าไปได้บ่ ช่องน้อยๆนะ
นี่นะ
แม่น เอายากจักหน่อยพี่น้อง
นี่คือกำลังปรุงเห็นบ่
กำลังปรุง
หน่อใหญ่เขา หน่อนี่แกงแซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บกว่าหน่อใหญ่เขา หน่อน้อยแหนงเขานี่ ทั้งเครื่องก็มี
ทั้งเครื่องก็มี ไป ไป กำลังขึ้นเนาะ
เขากำลังขึ้น
เอาหมูเอาใด เที่ยวนี้เป็นฝั่งมูลเด้อพี่น้อง ฝั่งมูลที่ มูลอันเดียวกันแหละครับ ที่ไปทางกันทรารมย์
อ่อนแฮง
อ่อนคัก
พี่ทั้งพี่ก็มีจริงๆ ถืกน้ำฝนแป๊บเดียวไง
ว่าที่ฝนตกแฮงนะ
หน่อนี่กำลัง อันนี้บ่ต้องเอาดอกเนาะ หน่อย
เอาไว้ เนาะ มื้อหลังค่อยมาเอา
สาม
โอ้หน่อนี่ทรงใหญ่กว่าหมู่เด้อพี่น้อง
โอ้ส่งใหญ่กว่าหมู่เลย
<laughs> ทรงใหญ่กว่าหมู่
โอ้หน่อใหญ่
โป๊ะ นี่
งามเลยจ้ะ
ได้แบบนี้ของเนาะ
งาม
อีกจักหน่อยนี่ฝนตกน้ำๆเดี๋ยวบ่อึดดอกพี่น้องเนาะไหม
หลายแห้งค่ะ
หลาย
ฟังมูลเนาะ แต่ก็ไฟ
นี่ก็เป็นฟังมูลเด้อครับผม
หน่อยค่ะ
ขะแนงเด้อพี่น้อง
แดงกำลังงามเลยจ้ะ
เหนียว มองนี่พี่น้องบ่ไฟ เข้าใหม่กอแถบทั้งเบิดเลยเด้อครับนี่หน่อเขากำลังขึ้นงามๆเลยครับ
อุ้ยทั้งผีแม่
พี่แม่
กำลังแทงขึ้นแซวสะเลย
พี่นะ นี่
ปูนทางในน้องเห็นบ่
ทางในครับพี่น้องสร้างลางอยู่แต่เป็นส่วนมากเป็นขะแนงบ่ค่อยใหญ่นะครับ
จ้ะขะแนง
เนี่ยถ้าไฟใหม่ต้นแม่เขาจังซี่เขาสิออกขึ้นจังซี่แล้วนี่
พอดีปอก ใหม่คักๆเนาะ
แม่นใหม่คักๆขึ้นแบบนี้เลยแต่เขาบ่ได้ตายเด้อครับเพราะว่ากอไผ่เนี่ยเขาตายยากอยู่ดอก
ขึ้นหอเงา
ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง กอนี้ได้หลายเติบเนาะ
กำลังแทงขึ้น
ของเสียบได้พี่น้อง
ใหม่แบบนี้เขาออกดีเนาะ
แม่นใหม่แบบนี้ออกดี เฮาก็บ่ได้ว่าอยากให้ไฟใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> จักไฟมาจากไสบ่รู้ละ
ไฟลาม จุดทางอื่นแล้วมันสิลามมา
แม่นจุดอื่นละลามมา
โอ้ยอ่อนดีค่ะ นี่
กำลัง
หน่อขาว
งาม ซ้ำหน่อไม้ฝรั่งเลย
ว้าดพี่น้องเบิ่ง ปลาหน่อไม้ฝรั่งอีหลี
<laughs> คือหน่อไม้ฝรั่ง
หน่ออันนี้เขา
ได้ตัวสองอันเลยเนาะหักเลยโป๊ะนี่ตัวหนึ่ง
เห็นบ่
สมัยสาวเลยเนาะ
แต่เขาอ่อนได้
แม่นนาทีเอาบ่หน่อยๆแดงๆแม่น
นี่นะ นี่ที่กำลังแทงขึ้นตัวนี้
กำลังแทงก็มีไว้แล้ว
นี่เอาไว้เนาะ
ไปหมดแล้ว
ไปฟังผลเท่านึง
อ่อนแห้ง เห็นบ่อันหนึ่งยาวๆ หน่อเดียวกอเดียวนี้ เกือบสิพอแกงเด้อครับ
ก้อนนี้หลายค่ะ
หลาย ถ้าบ่มีคนมาเอาก่อนก็แบบนี้แหละ งามๆเลยพี่น้อง
เอามีดตัด อุ้ย งามแท้ ปอกแกง
แกง
ลำเลยจ้ะ
แกงใส่เห็ดปวกเนาะ
เหลือฝั่งพุ้นอีก บ่ทันเบิด
เมียนพุ้นที่ผม
โอ้ย อ่อนดีครับ แม่
กำลัง
หน่อขาว
ซ้ำหน่อไม้ฝรั่งเลย
ปาด พี่น้องเบิ่ง ปานหน่อไม้ฝรั่งอีหลี
<laughs> คือหน่อไม้ฝรั่ง
นี่หน่ออันนี้เขา
ได้ตัวสองอันเลยเนาะ หักเลยโป๊ะ นี่ตัวหนึ่ง สมัยสาวเลยเนาะ
แต่เขาอ่อนนะ
แม่น นาทีเอาบ่หน่อยๆแดง
ๆ นี่นะ
แม่น หน่อนี่ละกำลังงามๆ อุ้ย แดงจะคืนอยู่
เห็นบ่
ก็บ่เห็นปานใดแล้ว เอาเลย
ทั้งคุณ
พี่น้อง เอาเลย กินลำเลย โอ้ บ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้องเอ้ย เอา เห็นตอนเอาออกมาก็ได้ดอก จักแขนงเด้อพี่น้อง
แดงกำลังงามเลยจ้ะ เอาละ
เหนียว ผู้
หน่อแดง
ๆ นี่เด้หน่อหนึ่งทางใน ถึงบ่
ถึง
ยื้อหักเอาเลยนี่ หน่อในใน
เอาจนได้
งามเลยเนาะ
เสือขาดย้อนด้วยจ้ะ
ขาดก็ซื้อใหม่ นี่ป่ะ กอเดียวพี่น้อง ได้บักหลายเลย นี่ ได้ของแซ่บแล้วเฮามื้อนี้ ได้ของแซ่บแล้วพี่น้อง แต่ว่าสู้เอาได้ทั้งหนามทั้งไอ้ ทั้งขี้ถ่าน ทั้งถ่าน งามๆ พี่น้อง เบิ่งก่อนนี่พี่น้องห้อยไฟใหม่ห้อยเขามาเอาไปเบิ่งดูอุ้ยเฮามาสาบักอย่างแห้งเลย ผู้น่ะพี่น้องเบิ่งห้อยเพิ่นขุดเอานะครับพี่
แสดงว่าคักแห้งเด้อนี่
แม่นพี่ห้อยเพิ่นขุดเอาบักอย่างหลายเลย
แต่เขากำลังแทงขึ้นเต็ม
คือคักแห้ง อุ้ยเสียดายเนาะ
แต่สิมีน้อใดอยู่ค่ะ
ยังมีโต๊ะเอาได้อยู่ครับผมเอาเสาทีม
นี่บ่ นี่เพิ่นขุดเอาจังสีเนาะ
อุ้ย เอา
เนี่ย นี่เพิ่นขุดเอาแบบนี้
แม่น กำลังงามๆเลย
กำลังอันนี้ป้านหอยเอาแม่นคอยนี่
ห้อยเอาบักอย่างคักเลย
มาเบิ่งฟังผีเบิ่ง
นี่แล้วถ้าไฟใหม่คักๆเนี่ยเขาจะขึ้นอีหลีเลย
เบิ่งว่าหอยเขาหักเอาพี่น้อง
เบิ่งห้อยเพิ่นเอาโอ้ยเนาะ
แต่เขากำลังแทงขึ้นเต็มเลย
เพิ่นไปแกงกินอย่างอร่อยอร่อยดีเนาะ <laughs> นี่พี่น้องเบิ่ง
นี่
นี่เอา
เนาะ ขาวๆ
มีดขูดเอานะเฮาเนาะ
<laughs>
กับพ่อได้อยู่เด้อครับพ่อได้อยู่
กำลังแทงขึ้นอีก 2-3 มือเข้ามาเบิ่งเลยนี่
กำลัง แม่น
เต็มเลยแหละ
เขาก็อยู่ไกลทางเอาโพด
ติดทางเลยเนาะ
<laughs> ผู้ใดขี่รถผ่านก็เห็นเบิดเนาะ ก็ยังเหลือเด้อพี่น้อง อีกจักหน่อยนี่หน่อใหญ่เขาสิแท่งขึ้นเนาะ
เขาอยู่ลึก
ดี
เพราะว่าห้อยเขาคือขุด ปูน
เอาเลยเอาซ้ำบ่ได้ละ
เสียดายนี่เห็นบ่
นี่
นี่
เสียบแห้งเด้อพี่น้อง
เนาะอ่อนแห้งเลยค่ะนี่
มันจะกินดิบได้บ่
ตำนอนนั่งดินพุ่นเลย เสียดายบ่ได้เอา เสียมมา
เฮาบ่ได้ตั้งใจมาหาหน่อไม้เด้ เนี่ยมื้อหลังแก้มือเนี่ยเอาเสียมมานำครับ ตั้งใจมาเก็บเห็ดแต่ได้หน่อไม้
มาหาเห็ด
ช่วงนี้เห็ดเข้าขนาดสิกำลังพอเชื่อนะครับ
เสียดาย
งามเนาะ
อ่อนแห้ง
จักหน่อยแหละขึ้น
เขาอ่อนเขาอยู่ลึกเลยนี่
เอาตัวมัวได้ ก็ถือว่ามาบ่เสียเที่ยวเด้อครับมื้อนี้
ได้หน่อไม้ไปแกงค่ะ
ยังว่าได้อาหารไปกินอยู่มื้อนี้
อุ้ยเสียดาย
เนาะ
กระสันนะ เต็มกอเลยพี่น้อง
ขออาญาโอ้ยถ้าเพิ่นบ่อยู่ไกลทางก็สิเหลือไว้เฮาอยู่อันนี้เพิ่นอยู่ไกลทางก็โพด
เนาะ มาบ่ทันเพิ่น
บ่ได้เห็นเขาก็อยากได้ต้นอยู่ไกลทางบัดนี้
งามปานนี้ค่ะ
<laughs> งามปานนี้เนาะ เฮ็ดสร้างลางอยู่เว้ย อ้าวส่ำนี้ก็ยังถือว่าดีล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เหลือไว้หลายเติบอยู่ เขาขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาไหมก็ถือฝน
นี่งามๆพี่น้อง อันนี้เห็นบ่นอน
ไหน
นี่ ได้บ่
อูเขาอยู่ในเอาไปเลย
ในบ่ เอ้ยห้อยเพิ่นเอาบักอย่างคักเนาะ
ว่า เสียดายมาบ่ทันพูนทั้งผุนก็มี
นี่ดิเห็นบ่กำลังเคลียร์มานั่นๆเออ
นี่แหละเพิ่นขุดเอาไปสิให้ห้อยเพิ่นขุดนี่
แม่น
ขุดเอานอนอันเขา
แกงเสียซะแล้วเนาะ
อ่อนแห้ง
แบบนี้ แกงใส่เห็ดเผิงเนาะ อุ้ยเบิ่งพี่น้อง นะ
สวยงามจ้ะ
ถ้าว่าบ่มีคนมาเห็นก็สิคักเนาะ
โอ้ยคือสิ
คือสิงามเนาะ
เบิ่งบ่ได้เอาดอกพี่น้องคือสิงามแห้งนะ <laughs>
บ่
เสียดายบ่ได้เอาเสียม
แม่นบ่ต้องเสียดายดอก
อยู่เลิกได้นี่ เพิ่นนี่เห็นบ่นี่หักเอาเลย
เอาจำเอาได้ละ อ่อนแห้ง
อ่อนแห้ง
นี่ ต้มแจ่วก็สิแซ่บเด้เนาะ
แซ่บ
นี่ทางฝีมีอู้นี่ดีละเห็นบ่ กำลังขึ้นมาน่ะ นะ
นะ มือก็สีดำปื้อๆเลยเด้อจ้ะ
ดำนะบืดน้ำล้างดอก
น้ำมูลก็อยู่ไกลๆ
อยู่ติดน้ำมูลนี่ดอก
<laughs>
ทั้งล้างทั้งอาบก็ได้ รถ เพิ่นมาหาเห็ดบ่
นี่แมงเหงาเขา อู้
ก่อนนี้ก็ได้หลายเติบไปแล้ว
หลายค่ะ หักมาเลย มีทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่น อีก 2-3 มื้อนี่ คาดว่าสิออกหลายนี่เนาะ
คักเลยแล้วคันคนเขาบ่เมาก่อน
เขาก็สิจ้องคือเฮานี่ล่ะ เขาก็สิมาเอาไปก่อนหน้าเฮามือสองมือเขาว่าอีก2 มื้อเฮาบ่เบิ่งสิว่าจิเนาะ เขาก็มาเห็นแต่ห้อย
หอยเห่า
เฮา <laughs> เขาก็สิจมให้เฮาเด้อหามึงเอ้ยสิว่าจิเนาะ <laughs>
อุ้ยเขากำลังแทง หน่อยๆเต็มเลย หมานแถ
เกินแล้ว นี่ก็บ่เสียเที่ยวเด้อพี่น้อง <laughs> มาเฮ็ดแต่ก็ได้ แหนงหน่อไม้เนาะได้ไปแกงก็หลายเติบเลยพี่น้องนี่
จ้า
แกงได้หม้อบักใหญ่หนึ่งพุ่นละ
เดี๋ยวไปโผล่กันอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้าน
เทเบิ่งอยู่บ้าน
แม่นตัวนี้ก็เป็นฝั่งมูลเด้อครับผมฝั่งที่ยืนอยู่นี่เป็นฝั่งของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
จ้า สตึกบ้านเสาจิ้มนี่เลยค่ะ
แม่นครับผมถ้าฝั่งพูนพี่น้องได้เห็นบ่พุ่น ถ้าเป็นฝั่งของอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เด้อครับ
จ้า
แบ่งเขตกัน
เดี๋ยวติดต่อกันเนาะ
ครับผมเป็นน้ำมูลไปพี่น้องเจอกันอยู่บ้านครับผม
จ้า
นี่หน่อไม้เฮาที่ได้มานะครับผมกะมะ แก้วเลยเนาะ
จ้า
งามๆพี่น้องมันจะต้มแจ่วแซ่บเนาะนี่แม่นี่แม่ ขาวๆนี่แม่นี่ ต้มแจ่วน้ำพริกกะปิเนาะโอ้ยสุดยอดเลย
นี่ก็แกงค่ะ
แม่นครับผม
แล้วก็จะหั่นเอาแต่โตบนเขาอ่อนๆเนาะค่ะ ตัดเอา แกะแล้วก็งามงามค่ะ
แม่น อีก2-3มื้อไปเบิ่งอีก
แม่น
ถ้าบ่มีคนเอา
เพราะว่าเขาก็กำลังถืกฝนจ้ะพี่น้องกำลังปรุงเนาะ
ครับ
กำลังแทงยอดจ้ะ อีกประมาณ3มื้อเลย
แม่น2-3มื้อ
แต่หน่อไม้เขาก็ยาวไวเด้
ยาวไวหน่อไม้ยาวไวอยู่
นี่ก็หมานอยู่เนาะค่ะพี่น้องได้พอแกงอยู่จ้ะ
ครับผม ไปหาเห็ดแต่ได้หน่อไม้มาเนาะพี่น้องมื้อนี้
จ้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมหน่อไม้เฮากะนี่ละพี่น้องที่เห็นนะครับ เป็นตะแกรงเสียบจนว่าเดี๋ยวกับปอกแค่น้อยแล้วล่ะก็ทุบๆแกงนะครับนี่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ